สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หนึ่ง หก หนึ่ง หก รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ห้า สี่ สาม ห้า สี่ สาม ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หก ห้า นี่ก็เป็นผลหวยสามฮานอย งวดวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามผลการออกรางวัลในงวดถัดๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ